ว้าว เมื่อจับจุดจับจังหวะได้ครับ เหมือนกับนักร้องครับพี่ๆน้องที่ร้องเพลงไปสักระยะหนึ่ง จับจุดจับจังหวะได้ นักธุรกิจครับทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่งได้ดีสมมติว่าเป็นขาขึ้น ก็จะเริ่มจับจุดจับจังหวะได้ มันคือยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งเตะฟุตบอลก็เหมือนกัน เรียนหนังสือก็เหมือนกัน บางคนจะไปบอกว่าเขาหัวไม่ดีเรียนไม่เก่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะยังไม่ได้พยายามเรียนไปถึงจุดที่จับจุดจับจังหวะได้นะครับผมจะตั้งทีมนี้ขึ้นมาจริงๆนะทีมฉลาดสร้างสรรค์จุดติดบวกโดยเริ่มต้นจากวิดีโอหมายเลข801หลังจากอัดวิดีโอเสร็จเนี่ยผมก็ไปออกกำลังกายไปเล่นฟุตบอลกับลูก จากนั้นครับพอเดินกลับไปเนี่ย คำหนึ่งซึ่งอยากให้พวกเราไปลองนะ สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข801ได้นะครับ ชื่อเดียวกันนี่แหละ แล้วย้อนกลับไปดูอีกนะครับแล้วลอง จับจุดจับจังหวะอะไรบางอย่างได้เอง เนื้อหาในนั้นเนี่ยมันอาจจะเยอะ แต่จุดหนึ่งซึ่งอยากให้ลองแล้วก็ลองจริงก็คือการที่รวบยอดมันเหมือนกับแหเนี่ยมันเป็นตาข่ายใช่ไหมเขาทำเป็นวงกลมแล้ว รวบทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาเป็นจอมแหทำให้ควบคุมแหได้มันเหมือนกับ เครื่องมือรถยนต์เนี่ย ก็จะมีพวงมาลัยมีกุญแจรถถูกไหมครับเพื่อที่จะควบคุมรถได้จากจุดเดียวทุกท่านครับ ผมไปเจอการรวบยอดจากทั้งหมดเนี่ยสามารถมาทำได้ในตอนนี้ดีใจครับก็เลยอดใจไม่ไหวเอามาบอกไว้เผื่อพวกเราจะสนใจนะครับสนใจการ เป็นทีมเป็นเขาเรียกว่าเป็นมิติของโลกใหม่เป็นทางเลือกใหม่ของการทำงานและใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เคยเห็นไหมครับ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ อะไรอะไรมันก็ยากมันเหมือนกับผมขอร้องว่าบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยก็ไม่มีใครบอกผมบอกว่า บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยนะครับท่านอาจจะไม่เชื่อผมผมอาจจะไม่ดีแต่ถ้าไปถึงใครสักคนที่ปิ๊งไอเดีย การสร้างศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการและทั้งปวงขึ้นมาแห่งแรก เป็นกิจการแรกบนโลก แล้วฉลาดเลือกช่วยกันทำให้เป็นเนื้อนาบุญน่ะย้อนกลับไปดูสัก 4-5 วิดีโอก็ได้ก็จะรู้ว่าเนื้อนาบุญตรงนี้มันสร้างได้การที่เราจะอยู่ใช้ชีวิตไปเรื่อยกับการที่ เราไปสู่ชุมชนโครงข่ายพลังดีอ่ะ โอ้โหชีวิตมันแตกต่างผมก็เลยบอกว่าขอร้องให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย แต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ครับ ผมก็อัดวิดีโอมาเรื่อยจนเอาแค่ตัวเลขก็คือ802แล้วนะครับทุกท่านครับ อ่ะคุยกันสบายๆเลยครับการรวบยอด การที่เรา นำองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมาตกผลึกมารวบยอดนะครับแล้วสามารถใช้ได้ในตอนนี้ผมเฉลยเลยนะครับ ที่ผมขอร้องคืออะไรครับอยากให้หยุดวิดีโอแล้วก็ไปลับสมองตนเองก่อนแต่อย่าลืมที่ กราบขอร้องให้บอกต่อแนะนำวิดีโอให้หน่อยนะครับ ทุกท่านครับ การรวบยอดของผมมีอยู่2คำ คำหนึ่งก็คือ2กลุ่มคำนะคำแรกชัดเจนมากๆก็คือน้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตักเนี่ยมันเหมือนกับ เวลาที่เราไปอ่านหนังสือจนมันไปถึงจุดที่เราอ่านหนังสือได้ดีจริงๆมันติดเครื่องได้ คนที่เคยอ่านหนังสือได้ดีเนี่ย มันมีเทคนิคในการสร้าง mind map ในการนึกถึงภาพที่เราอ่านหนังสือ แล้ว เรารู้จุดที่เราควรต้องเจาะ หรือรู้สิ่งที่เราควรต้องรู้ แล้ว มันเหมือนกับสมองมันได้รับการพัฒนานะครับ แต่ยังขยายผลได้อีกแปลว่าอะไรครับ สมมติว่าเราอยากเป็นนักกีตาร์ก็เหมือนการอ่านหนังสือ ซึ่งเราไม่สามารถติดเครื่องได้ในวันเดียว เราก็จะไปลำบากในวันที่เราเล่นกีตาร์ไม่เก่ง แต่เมื่อสมองและระบบประสาทมันเชื่อมโยงกับกีตาร์ได้ดีแล้ว เราเริ่มอิน ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องอ่านหนังสือได้ดีและเล่นกีตาร์ได้ดีนะครับ ผมกำลังพูดถึงว่า รางวัลของการที่เราไปถึงจุดที่มันติดเครื่องได้ น้ำขึ้นให้รีบตักเลยครับ จากจุดที่เราเก่งเราถนัด มันเหมือนกับเราเป็นคนดีก็ได้ ก็ดีนะครับ เป็นคนดี เป็นพลเมืองดี เป็นนักเรียนที่ดี เป็นคนทำงานที่ดี เป็น ลูกน้องที่ดี เป็นเจ้าของบริษัทที่ดี ดีหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งอยากให้แถมเข้าไปก็คือ การจับจุดจับจังหวะได้ เจอของดีของเรา เจอสิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เรา ชื่นชอบ มีใจรัก ทำให้เป็นจุดขาย จุดแข็งจุดขาย การมีใจรักในสิ่งนั้นนะครับ มันขายได้ มันเป็นเทคนิคประจำตัวมันเหมือนกับ จุดขายของผมก็คือ ผมเป็นนักฟุตซอล ผมเป็นนักตะกร้อ ผมเป็นคนขายส้มตำเก่ง ผมเป็นคนที่ทุกคนรักอะไรประมาณนั้นนะครับ เราสามารถไปสร้างจุดแข็งจุดขาย จุดที่เรามีใจรักได้ เป็นพลเมืองดีปกติ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นคนดีของสังคมเป็นได้ แต่จุดที่แถมเข้าไปก็คือ การสร้างจุดแข็งจุดขาย และรวบมาทั้งหมดในการที่จะไปถึงจุดแข็งจุดขาย จุดมีใจรักได้คืออะไรครับ ของดีของเราอะ ไอ้ character ของเราอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบฉบับของเรา ไอ้ เขาเรียกอะไร อัตลักษณ์ของเราไอ้พวกเนี้ยนะครับ ที่มันดีอ่ะ เราบอกเลยว่าเนี่ย ฉันถนัดคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ จุดถนัดของเรา จุดชอบของเรา ทั้งหมดนี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราไปถึงจุดที่ฉลาดน้ำขึ้นให้รีบตัก เราต้องไปติดเครื่อง เราต้องไป นั่นแหละ รวบพลังสร้างสรรค์กับการสร้างสรรค์ จนเคยชิน จนจุดนี้แหละ ร้องเพลงจนมันจับจุดจับจังหวะได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ไปเจอ อัดไว้เพื่ออะไรครับ บอกคนที่ผมรัก บอกทุกคนนั่นแหละนะครับ ด้วยความรักจริงๆนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตัก ไปนั่งสมาธิ โอ้โห จนแบบ เจริญฌานได้ดี จนเริ่มรู้ว่าโพชฌงค์คืออะไร มันคือรางวัลชีวิต โอเคไหมครับ มันเหมือนกับเรารวมทีมได้ดี จนทีมของเราเนี่ย เริ่มสร้างแบบ เขาเรียกว่า อาจจะยังไม่ต้องมีผลิตภัณฑ์ก็ได้ อาจยังไม่มีกิจการก็ได้ แต่เราเริ่มจุดติดการคุยกันได้ดี การมาร่วมตั้งโต๊ะ ตั้งสถานี พัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันได้ แล้วเคยชินมีความสุข กับการมาคุยกัน มาร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน มาร่วมกิจกรรม งานเป็นงาน เรียนเป็นเรียน เล่นเป็นเล่น ยกระดับเป็นยกระดับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยหยิบมาเติมได้ คือจังหวะที่มันเรายังไม่คล่อง จังหวะที่เราวิ่งไม่คล่อง จังหวะที่เราหายใจไม่คล่อง จังหวะที่รันงานยังไม่ได้ ทีมใดกลุ่มใดคนใดที่ข้ามผ่านความยากลำบาก ไปถึงจุดที่ จับจังหวะได้ดี ไหลลื่นคล่องตัวไฟติดไฟลุก มีไฟในการทำงาน แล้วไฟนี่มันต่อเนื่อง ไม่ใช่ไฟระเบิดเสร็จปุ๊บก็เพลียก็ล้าก็ทิ้ง อันนี้ไม่นับ โอเคไหมครับ ทุกท่านครับ น้ำขึ้นให้รีบตัก ท่านว่าโอเคไหม อ่ะ ต่อไปครับ มันคือ การฉลาดแปลงพลัง ซึ่งเติมคำว่านิ่ง เติมคำว่าตั้งรับหรือป้องกันได้ด้วย มันเป็นอย่างนี้ครับ คนที่แบบ คือทุกวันนี้นะผมเล่นง่ายๆนะ คือจะชวนใครบอกว่ามาคุยกันนะ เราจะมารู้หน้าที่ร่วมกัน พัฒนาหน้าที่ร่วมกันจนเรา รันระบบงานได้ดี มันเหมือนกับครอบครัวหนึ่งอะครอบครัวต้องเราจะอยู่ด้วยกันยังไงก็ได้ แต่ถ้าเราไม่รู้หน้าที่ร่วมกัน หน่วยงานก็เหมือนกัน ชุมชนสังคมก็เหมือนกัน ถ้าคนบกพร่องในการรู้พัฒนาหน้าที่ร่วมกันเนี่ย มันไปไม่ถึงไหนนะทุกท่านครับ เราจะบอกเราจะยังไง บางคนอาจจะไม่ชอบเราก็ได้ บางคนอาจจะอยากให้เราชอบเข้าหาในลีลาต่างๆ ซึ่งผมไม่เก่งนะครับ เขาเรียกว่าไม่อาจถูกใจทุกคน แต่ผมป้องกันด้วยการขอร้องว่าบอกต่อแนะนำวิดีโอให้ผมหน่อย วิดีโอไหนก็ได้จ้ะอะไรประมาณนั้น แต่ก็ ไม่ค่อยมีใครบอกต่อก็ตามยอดดูวิดีโอที่เห็นนี่แหละนะครับ แน่นอนคือเข้าใจแหละว่า ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินอะไรประมาณนั้นนะก็คือ แต่ผมมองว่ามันเป็น จิตใจที่ มันยังไม่เปิดกว้างที่จะสร้างสรรค์เท่าไหร่ อันนี้ผมไม่วิจารณ์เยอะแล้วกันนะครับ วิธีการง่ายๆคือเลยครับ ไม่ต้องคิดมากครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไป แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันแย่ผมดามที่ทำมนุษย์ก็ต้องรับไป แต่มันมีวิธีง่ายๆใน แบบที่2ก็คือการแปลงพลัง หรือการที่เรานิ่งแปลว่าอะไรครับ เวลาที่เขาไม่สนใจเราก็นิ่งได้ เราก็เฉยๆแล้วก็ทำไปตามกรอบตามอะไรไปนะครับ เรานิ่งหรือเราแปลงพลังมันเหมือนกับมีคนมาด่ามาว่าอะไรเรามากนักหุย เงินก็ไม่มีกิจการก็ไม่มีทำยังไงเจริญสติสมาธิเลย ก็คือแปลงพลังแล้วระดมพลังมาติดเครื่องดี เท่าที่เราติดเครื่องได้มันเหมือนกับผมอาจจะทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ แต่ผมดูแลรักษาสุขภาพ พัฒนาให้สุขภาพดียิ่งขึ้นได้ ในวันใดวันหนึ่งอาจจะมีคนเข้ามาด้วย มันเหมือนกับนักธุรกิจที่เขาเป็นระดับโลกเลยนะ ทำนิสัยเสีย ยังมีคนชื่นชม เอานิสัยเสียของเขานั้นมาเป็นนิสัยดี เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จไปแล้ว มันคืออะไรครับ มันคือข้อหนึ่งน้ำขึ้นให้รีบตัก เขายกระดับวิทยาการเทคโนโลยี จนเขาจะไปดาวอังคารได้แล้วอะ แต่เขามีนิสัยเสีย คนก็บอกว่าเขาสำเร็จเพราะเขามีนิสัยเสียไม่ใช่นะครับ บางคนผมเห็นคลิปวิดีโอสั้นชื่นชมนิสัยเสียของสุดยอดนักประดิษฐ์คิดค้นกลายเป็นมหาเศรษฐีของโลก ผมก็มอง อย่างนี้ก็มีเกิดมีใครที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนะอาจจะมีสักพันล้าน500 ล้านแล้วไปมีนิสัยเสียแบบเขามันก็คือการสร้าง toxic ไปทั่วโลกนึกภาพออกไหมครับ คือแต่ถามว่าเขาสำเร็จได้ยังไงอ้าวเขาก็ติดเครื่อง innovation มาแล้วอะอย่างชื่อวิดีโอเนี่ย ทีมฉลาดสร้างสรรค์จุดติดบวกบวกทุกท่านครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มองดูแล้วรู้สึกเหมือนล่วงเกินในวิดีโอนี้เนี่ยได้โปรดให้อภัยผมด้วย แต่ ใครก็แล้วแต่ที่แบบ บอกว่าผมอัดวิดีโอบ้าๆผมก็จะเฉยๆนิ่งๆนะครับเฉยๆไม่ว่าอะไรนะครับแต่ใครก็แล้วแต่ที่เอ่ยปากว่า รวบทั้งหมดมาเป็นน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ถ้าใครที่เขาบูลลี่เรานักเขาอะไรเรานักเราก็นิ่งเราก็เฉยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ซื้อที่ดินล้อมรั้วได้ แล้วเรามาเล่นไปด้วยกัน มันคือพลังสร้างสรรค์ที่ใช้ได้ตรงจุด มีทิศทางของการใช้พลังสร้างสรรค์ที่ดีก็คือในกิจกรรมในชุดกิจกรรมที่สร้างสรรค์งานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นยกเลิกยกอะไรเป็นสถานีดีของพวกเราแหละนะครับก็ตามนั้นครับสบายๆครับแต่สรุปรวบยอดคือ อันที่1น้ำขึ้นให้รีบตักอันที่2ก็คือฉลาดแปลงพลังฉลาดนิ่งฉลาดตั้งรับฉลาดเยียวยาตนเอง นะครับตอนนี้แหละพออย่าไปว่าอะไรก็ยอมอโหสิกรรมนะครับไม่ว่ากันอะไรประมาณนั้นนะเขาไม่ยุ่งแต่ปัญหาคืออะไรผมลืมบอกไปว่าปัญหาคืออะไรครับเวลาที่คนไม่เน้นมาพัฒนาหน้าที่ร่วมกันมันจะเกิดปัญหายิบย่อยมันเหมือนกับ เราจะเอากองทัพไปรบเนี่ย แต่กองทัพนั้นเนี่ยคนไม่ได้ผ่านการฝึกคนไม่ได้ผ่านการรบในระดับต่างๆร่วมกันนะ มันทำให้เกิดปัญหายิบย่อย ในการรบในสนามรบในยุทธการ ในการปฏิบัติการนั้นๆทำให้ต้องแก้ปัญหาเยอะมันจะกลายเป็นว่าแม่ทัพที่เก่งคือแม่ทัพที่แก้ปัญหาเก่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ แม่ทัพที่เก่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากการเสริมสร้าง การฝึกเป็นรายบุคคล การฝึกเป็นหน่วยขนาดเล็กการฝึกเป็นกลุ่มเป็นก้อนการฝึก การรบเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีการสื่อสารมีระบบการทัพที่ดีก็ได้นะครับ แต่มันดันกลายเป็นว่าสังคมที่คนเราเนี่ยใช้ชั้นเชิงอะไรต่อกันเยอะๆคนที่แบบนั้นก็เลยไม่ได้เกิด เขาเรียกว่าเก่งในการบริหารจัดการในภาพรวม ซึ่งผมไม่ได้อวดเก่งนะครับแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้เก่งจริงๆนะครับ อ่อนด้อยในทุกๆด้านอาจจะมีคนด่ารายวันหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่แต่ผมบอกว่า คนไม่ต้องเก่งแต่เราเก่งด้วยระบบไม่ใช่เราสุขสมหวังสำเร็จด้วยระบบคือระบบที่เรามาเสริมสร้างมาฝึกมาเล่นร่วมกันทุกวันเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีมีกิจการหรือเกมชีวิตร่วมกันที่ดีซึ่งทั้งหมดก็จะมีลูกๆของมันมันเกิดจากการเสริมสร้างเติมเต็มและ เราทำมันอยู่ตลอดเวลา เข้าถึงพลังคำตอบที่ใช่ เข้าถึงสภาพที่เราเคย เข้าถึงสภาพที่ดีแล้วรักษาสิ่งที่ดีอย่างต่อเนื่อง การที่เราฉลาดใจเย็นๆพลาดก็เริ่มใหม่ทุกท่านครับทั้งหมดไม่ได้อวดเก่งทั้งหมดหวังพึ่งพาการที่พวกเราจะกรุณาบอกต่อแนะนำขอบคุณมากนะครับ